มาลุงุเงะอีกแล้วครับ บรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปดูไลเคน ที่แก่งบางระจัน FC ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์นะฮะ ทำไว้ให้เราเรียบร้อย เราก็ต้องรักษาไว้นะ FC สิ่งธรรมชาติเหล่านี้ที่ว่าธรรมชาติสร้างไว้ให้เราแล้วนะฮะเราต้องรักษาไว้ให้คงเก่าให้ FC ว่ากี่กับกี่ปีเลยฮะ ที่ว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ เดี๋ยวไปดูไลเคนครับผม ถึงแล้วครับผม ป่าไลเคนฮะ ตรงนี้ไลเคนเยอะครับผม เป็นเครือยานะ FC นี่นะ ม้ากระทืบโลงครับผมจำไว้ให้ดีครับผม ม้ากระทืบโลงครับนี่เครือยาม้ากระทืบโลง สรรพคุณแก้เจ็บหลังหลายอย่างนะ FC ความแต่ความเชื่อฮะ นี่ฮะบรรยากาศล้วนและธรรมชาติของแม่นา มีสิ่งดีๆให้ศึกษาเยอะแยะเดี๋ยวลองไปฟัง อุทยานติดเขตดูครับผมมีอะไรมั่งเดี๋ยวดูไลเคนก่อนนะยอดอลังการงานสร้างธรรมชาติไหม FC หินหุ้มหินมาแล้วนะ ไม่รู้นานขนาดไหนแล้ว ลุงเคยมาทำทีแล้วครับผม EP หนึ่งแล้วนะ ลากไม้เข้าไปใต้หินเลยครับเห็นไหมฮะ ธรรมชาติอยู่นานจัดแล้ว ก็ลุงก็เคยมาทำแล้วนะตรงนี้ เห็นว่ามี FC สนใจคือสนใจดูฮะเป็นมันได้ประโยชน์นะ FC เป็นธรรมชาติสวยงามครับผมเลยทำต่อนะฮะ FC ไลเคนเนี่ยไลเคนแล้วนี่ครับผม FC ไลเคนนะฮะ ที่นี่เยอะครับผม สีสันสดใสครับผม ดูบรรยากาศธรรมชาติงามๆ สายน้ำเสียงน้ำแจ๊ะแจ๊ะเพราะดีฮะ นี่ครับผมสีเป็นไลเคนนะฮะ สวยมีประโยชน์ธรรมชาติโอ้สุดยอดครับผมตรงนี้ฮะ สุดยอดครับผมสวยสวย ไลเคนจากธรรมไลเคนธรรมชาติ หรือว่าเรียกว่าตะไคร้นะฮะไคร้น้ำประมาณนั้นนะฮะ ไลเคน